สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูแซ่บๆจากทางเหนืออีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูตำส้มโอใส่น้ำปูนะครับ หรือว่าตำบะโอใส่น้ำปูนะครับ เมนูนี้นะครับรวมความนัวทั้งน้ำปูปลาร้ากะปินะครับ รับรองว่าน้ำเนี่ยแซ่บนัวแน่นอนนะครับใครมีส้มโอที่รสชาติเปรี้ยวๆนะครับ หรือว่าซื้อมาทานแล้วเปรี้ยวทานไม่ได้นะครับ เอามาทำเมนูนี้รับรองว่าติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราจะใช้ส้มโอนะครับ ประมาณหนึ่งลูกนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะครับ ต่อไปเป็นใบชะพลูนะครับ เอาไว้แอมกับตำส้มโอนี่เข้ากันมากนะครับ ต่อไปเป็นตะไคร้ซอยนะครับ ประมาณหนึ่งหัวนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูตามชอบเลยนะครับ จากนั้นก็มีกะปิครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้น้ำปูครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตำนะครับ เราใส่พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียมลงไปนะครับ จากนั้นก็โขลกพอหยาบนะครับ เอาสักประมาณนี้นะครับ ใช้ได้แล้วครับ ต่อไปเราก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะครับ กะปิกับน้ำปูนะครับ ประมาณอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับ จากนั้นก็คนขยี้ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ รสชาตินี่เพื่อนๆชิมเอาตามชอบเลยนะครับ บางที ส้มโอบางทีก็หวาน บาง บาง บางทีก็เปรี้ยวนะครับ ก็ปรับเอาตามชอบเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ใส่ส้มโอที่เราแกะไว้ลงไปนะครับ วันนี้ส้มโอเราสีสันสวยงามนะครับ สีชมพู จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ให้ส้มโอเนี่ยเข้ากับส่วนผสมนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตะไคร้นี่ ทำให้ ตำส้มโอเนี่ยมีความหอมแล้วก็ มันเข้ากันได้ดีมากนะครับ ก็คนขยำตำส่วนผสมไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเข้ากันดีแล้วนะครับ เราไม่ต้องตำจน ส้มโอเนี่ยแตกละเอียดนะครับ แค่คลุกๆให้มันเข้ากับน้ำก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำส้มโอมันก็จะออกลงมาอีกนะครับ จากนั้นเราก็จัดใส่จานนะครับ วางรองด้วยใบชะพูนะครับ แล้วก็ตักตำส้มโอเนี่ยราดลงไปเลยนะครับ เมนูนี้นะครับ นอกจากจะให้ความแซ่บนัวแล้วนะครับ ก็ยังให้ความสดชื่นด้วยนะครับ เวลาเราทานตำส้มโอไปเนี่ย ส้มโอเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวความหวานความหอมนะครับ ทานเข้าไปนี่คือสดชื่นมากนะครับ เมนูนี้นะครับสำหรับคนที่มีส้มโอที่มันรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ ทานไม่ได้นะครับ เอามาทำเมนูนี้เพิ่มได้อีกเมนูหนึ่งนะครับ แล้วก็รับรองว่ามันอร่อยจริงๆครับ สำหรับใครที่ไม่มีน้ำปูนะครับ เราใส่แค่กะปิกับปลาร้าก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่น้ำปูเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอม มันก็จะออกสไตล์ทางเหนือนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่กะปิกับปลาร้าก็โอเคแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ